โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า บ้านสัน หมู่ที่สาม ตำบลบ้านโป่ง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ชาวบ้านสัน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยม และติดตามการดำเนินงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า บ้านสัน หมู่ที่สาม ตำบลบ้านโป่ง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย มีประชากรทั้งสิ้น แปดร้อยยี่สิบห้า คน มีจำนวนครัวเรือน สองร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่นั้นประกอบอาชีพด้านการเกษตร โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และส่งเสริมให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ มีการอนุรักษ์สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น สำหรับโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านั้น ชาวบ้านสันได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประพฤติปฏิบัติ พร้อมทั้งดำรงชีวิตตามวิถีวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม กิจกรรมการส่งเสริมการพัฒนาชีวิตตามหลักศีลห้า กิจกรรมการส่งเสริมการพัฒนาชีวิตตามหลักศีลข้อที่หนึ่ง บ้านสันได้มีการกำหนดเขตอภัยทานขึ้นในบริเวณวัดเวียงมนมงคลพนาราม กิจกรรมส่งเสริมจิตตภาวนาเพื่อเพิ่มพูนความเมตตาตามหลักของเบญจธรรม เช่น กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันพระและวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมปฏิบัติธรรมสวดมนต์ทุกวันพระ กิจกรรมปล่อยปลา ณ อ่างเก็บน้ำบ้านสัน เพื่อถวายเป็นธรรมทาน และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมการส่งเสริมการพัฒนาชีวิตตามหลักศีลข้อที่สอง เพื่อไม่ให้เกิดการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ไม่ว่าวิธีไหน แนวทางในการแก้ไขที่ดีที่สุด คือการส่งเสริมให้คนในชุมชน มีอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ บ้านสันจึงได้มีการจัดตั้งอาชีพ และปลูกดอกกุหลาบขึ้น การจัดกิจกรรมสัมมาชีพ ได้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย และเมื่อมีอาชีพที่มั่นคงแล้ว จึงได้มีการจัดตั้งกลุ่มต่างๆ เช่น กองทุนสวัสดิการชุมชน กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนในหมู่บ้านอีกทางหนึ่ง กิจกรรมการส่งเสริมการพัฒนาชีวิตตามหลักศีลข้อที่สาม บ้านสัน ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนขึ้น เพื่อทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางร่วมกัน ในการสร้างความสัมพันธ์และดูแลป้องกันความรุนแรงในครอบครัว โดยการส่งเสริมกิจกรรมที่สร้างสรรค์ภายในครอบครัว เช่น กิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ กิจกรรมครอบครัวในเทศกาลสงกรานต์ กิจกรรมอบรมเยาวชนในชุมชน เพื่อปลูกฝังให้มีคุณธรรม จริยธรรมที่ดี กิจกรรมการส่งเสริมการพัฒนาชีวิตตามหลักศีลข้อที่สี่ มีการตั้งคณะกรรมการไกล่เกลี่ยหมู่บ้าน ซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมสร้างความสามัคคี ป้องกันการทะเลาะวิวาท และความแตกแยกภายในชุมชน และส่งเสริมความยุติธรรมในชุมชน นำไปสู่กิจกรรมการปฏิญาณตนเป็นคนดีของสังคม บ้านสันได้มีการจัดประชุมชาวบ้านเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการของชุมชน เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา และลดความขัดแย้งในชุมชนได้เป็นอย่างดี กิจกรรมการส่งเสริมการพัฒนาชีวิตตามหลักศีลข้อที่ห้า ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการ ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ได้ดำเนินกิจกรรมการลดปัจจัยเสี่ยงทางด้านยาเสพติดในรูปแบบต่างๆ เช่น จัดกิจกรรมอบรมเยาวชนให้ความรู้เรื่องโทษของยาเสพติด จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬา เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทั้งยังมีกิจกรรมการรณรงค์งดเหล้าในงานบุญประเพณีต่างๆ เช่น กิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา กิจกรรมงานบุญปลอดเหล้า และกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระเจริญจิตตภาวนา การจัดกิจกรรมบูรณาการคณะสงฆ์และพัฒนาเชิงพื้นที่ บ้านสันยึดหลักขับเคลื่อนด้วยพลังบวร เพื่อสร้างเสริมเกื้อกูลกัน เช่น มีการจัดกิจกรรมให้ทุนเพื่อการศึกษา และมอบวัสดุอุปกรณ์ งานกีฬาให้กับโรงเรียนภายในชุมชน มีการจัดกิจกรรมการส่งเสริมสุขภาพของหมู่บ้าน โดยการร่วมกับหน่วยงาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบล และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน โดยการออกเยี่ยมและติดตามผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ และผู้สูงอายุ ในการมอบถุงบุญเพื่อการยังชีพมีการตรวจสุขภาพประจำปี และอบรมให้ความรู้กับประชาชนในการดูแลสุขภาพเบื้องต้น มีการจัดกิจกรรมการส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมของหมู่บ้าน โดยการจัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในชุมชน มีการจัดการปัญหาขยะ มีการประกาศเขตอนุรักษ์ป่า อนุรักษ์น้ำ มีการปลูกป่าถาวร เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวทุกปี การมีส่วนร่วมของคณะสงฆ์ในการพัฒนาหมู่บ้านให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในสังคมพหุวัฒนธรรม ตามหลักของเบญจศีลเบญจธรรม การจัดกิจกรรมส่งเสริมวิถีวัฒนธรรมชาวพุทธ นอกจากนี้ บ้านสันยังมีหลักในการทำงาน เพื่อขับเคลื่อนหลักหมู่บ้านศีลห้า ผ่านวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญที่เกิดขึ้นในชุมชน เช่น กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ ทำบุญตักบาตรทุกๆวันพระ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นประจำกิจกรรมส่งเสริมวิปัสสนาญาณกรรมฐาน โดยบ้านสันได้จัดทำโครงการธรรมวัดสัญจร ในช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษา โดยการไหว้พระสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา ฝึกกาย ฝึกใจ ซึ่งการจัดกิจกรรมจะเวียนไปวัดต่างๆในชุมชน ตำบล และในเขตอำเภอเวียงป่าเป้า เพื่อนำพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และสงฆรัตนะ เข้าสู่วาจาและใจ บ้านสันถึงแม้จะเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆจากการดำเนินโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าทำให้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆที่กล่าวมาซึ่งเป็นการพัฒนาคุณภาพอย่างรอบด้านส่งผลให้คนในชุมชนมีวิถีชีวิตที่มีความสุขและมีคุณภาพอย่างยั่งยืนภายใต้หลักศีลห้าในการดำเนินชีวิตสืบไป